สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 2568 ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็ควันหลงครับจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกเสมอกับอินเตอร์มิลานไปแบบสนุกสุดมันเลย 3-3 หลายคนยังมีความหวังนะครับแม้ว่าในเกมเลก2เนี่ยจะยากขึ้นเพราะจะเป็นการบุกไปเยือนนะครับเรามาเช็คความพร้อมกันหน่อยว่าจะมีใครที่หายเจ็บกลับมาช่วยทีมได้บ้างลามินยามาโอ้โหเป็นที่พูดถึงเลยวันนี้ผมก็เก็บมาฝากนะผมว่าเชื่อว่าแฟนๆน่าจะได้เห็นแล้วแหละโอ้โหหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดถึงน้องนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะเรื่องของตลาดซื้อขายนะดิวของมาคัสแรดฟอร์ดครับสื่อบอกว่าบาร์ซ่ายังสนใจอยู่แต่ถ้าเกิดว่าแมนยูตั้งค่าตัว40ล้านปอนด์หรือถ้าตีเป็นเงินยูโรเนี่ยก็เกือบ50ล้านยูโรบาร์ซ่าไม่เอานะครับต้องเป็นดิวยืมตัวเท่านั้นแล้วก็อเล็กซ์กิลมาโดครับแบ็กซ้ายจากเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยดูเหมือนบาร์ซ่าอยากจะได้จริงๆนะแล้วก็จะพยายามต่อรองค่าตัวกับทางต้นสังกัดของนักเตะด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันก็ขอคนละ1ไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือนึกถึง HMD ผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือโนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดในยุโรปมุ่งสู่ปีที่ 9 มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดนะครับก็มีหลายตัวนะอย่างเคส 5G เนี่ย 4,990 บาทยังไม่รวมพวกส่วนลดนะจอสวยใจละลายแรงไม่มีกั๊กสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าสินค้าในคลิปของผมนะครับรวมไปถึงใครที่รอตัวบาซ่าฟิวชั่นกับบาซ่า3210 ที่เป็นตัวปุ่มกดเนี่ยก็เดี๋ยวจะเข้ามาวางขายในบ้านเราช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่แฟนเพจของ HMD เขาก็มีกิจกรรมซื้อโทรศัพท์ลุ้นรับทองแล้วก็ของรางวัลอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับขอฝาก EBC Financial Group ครับแพลตฟอร์มลงทุนที่ปลอดภัยแล้วก็กราฟเสถียรที่สุดเป็นพันธมิตรกับบาซ่าด้วยใครที่เทรดหุ้นเทรดทองก็แนะนำโบรกเกอร์เจ้านี้เลยนะครับ EBC เนี่ยเขามีกิจกรรมอยู่กับ Million Dollar Trading Challenge แข่งเทรดนะครับใครมียอดสะสมเยอะที่สุดเนี่ยก็ลุ้นเป็นผู้โชคดีครับได้ไปดูบาร์ซ่าถึงที่สเปนนี่ก็ฝากด้วยนะแล้วก็ผู้สนับสนุนใหม่ครับกัปตัน Wash and Garage สายไหม 56 ครับบริการครบวงจรล้างรถเคลือบเซรามิกติดฟิล์มเปลี่ยนสีรถซ่อมสีเฉพาะจุดพิเศษวันนี้เคลือบกราฟินนะครับหรือว่าเคลือบสีรถนี่แหละเริ่มต้นเพียง 7,900 บาทโอ้โหราคาดีมากผมเคยไปเคลือบมาเกือบ 20,000 นะจากราคาเต็ม 13,900 บาทลดการเกิดรอยลดการเกาะของฝุ่นแล้วก็คราบสกปรกนะครับโทรสอบถามได้ 064 635 4525 หรือจะเข้าไปที่แฟนเพจกัปตัน Watch and Garage ก็ได้ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ประกันจากคุณแมนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะติดต่อคุณแมนได้ มองหาประกันชีวิตประกันรถยนต์ประกันสุขภาพ สแกน QR Code ได้เลยนะครับ เรื่องแรกของเรา ก็ยามาลครับถือครองสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในรอบ semi-final หรือว่ารอบรองชนะเลิศของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเจ้าของคนเดิมก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับคิลิยัน เอ็มบัปเป้ตอนนั้นเนี่ยอยู่กับ AS โมนาโกนะทำเอาไว้ด้วยวัย 18 ปีกับ 140 วัน แต่พอมาในตอนนี้ยามาลทำลายแล้วนะครับ 17 ปี 291 วัน โอ้โห แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า จะมีใครมาทำลายยามาลได้นะคือคุณต้องแบบอายุ 17 ปีต้นๆน่ะแล้วยิงได้ในรอบรองอ่ะคุณถึงจะถือครองสถิตินี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของน้อง แล้วมันไม่ใช่แค่ยิงอย่างเดียวอ่ะมันทั้งยิงทั้งจ่ายเลย อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับ ยามาลเนี่ยสัมภาษณ์หลังจากจบเกมเขาบอกว่าผมรู้สึกเสียใจมากผมคิดว่าเราควรจะเก็บชัยชนะในเกมนี้ได้อย่างเหนือชั้นแต่สุดท้ายมันไม่เกิดขึ้นผมมั่นใจในทีมผมเชื่อมั่นในตัวนักเตะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมทุกคนมาตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลแล้วผมคิดว่าพวกเราสามารถทำได้เราเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีขึ้นมากเราแค่ต้องแก้ไขข้อผิดพลาดแล้วก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อแฟนๆเพื่อเสื้อของสโมสรแล้วคุณจะได้เห็นว่าเราจะคว้าชัยชนะได้อย่างไรท้ายที่สุดแล้วผมคิดว่าผมเนี่ยคิดถึงแต่เรื่องของชัยชนะเสมอสำหรับผมนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดและเรายังไม่ได้บรรลุเป้าหมายนั้นดังนั้นผมจึงรู้สึกเสียใจเล็กน้อยแต่ทุกอย่างนะก็พร้อมที่จะเริ่มต้นเรายังมีเกมนัดที่2ให้ได้แก้ตัวและเราจะไปอิตาลีเพื่อคว้าชัยชนะและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของศึก UCL ให้ได้ นะครับน้องยังดูมั่นใจอยู่นะแล้วก็ ยามาลก็พูดถึงอาการบาดเจ็บด้วยนะเขาก็ยอมรับว่าก่อนเกมที่จะเจอกับอินเตอร์เนี่ยในช่วงอบอุ่นร่างกายเขามีอาการบาดเจ็บที่บริเวณต้นขาด้วย นะครับอ่ะก็คาดหวังว่าในเกมเลข2เนี่ยทุกอย่างจะสมบูรณ์นะยามาลก็น่าจะต้องเป็นตัวความหวังของบาร์ซ่าต่อไป ทีนี้อีกคนหนึ่งที่ออกมาพูด นะครับผมเอาบทสัมภาษณ์ของคุณพ่อเขามาฝากนะมูเนียมาซาอุยนี่ก็เพิ่งมีประเด็นอยู่นะคนไปขุดรูปตอนใส่เสื้อเรอัลมาดริดนะเชียร์ทีมในเอลกลาซิโกตอนนั้นนะครับอ่ะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องของ นอกสนามไม่ว่ากันนะครับทีนี้เขาพูดถึงลูกของเขาเขาบอกว่า ยามาลเนี่ยยังมีกำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมที่จะเดินหน้าต่อไป ลูกของผมเขาทำงานหนักมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่มีใครมาหยุดสิ่งที่เขาทำได้ เราได้เห็นจนถึงตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยนะยังไม่ถึง 10% ในสิ่งที่ยามาลทำได้ผมรับรองกับพวกคุณเลยคุณจะได้เห็นอะไรจากลูกของผมเนี่ยมากยิ่งขึ้นกว่านี้แน่นอนยามาล ไม่อยากให้แฟนๆเนี่ยเอาไปเปรียบเทียบตัวเขาเองกับเมสซี่โรนลโดหรือแม้กระทั่งตำนานอย่างเดียโก้มาราโดน่าเขาคือลามีนยามาลและเขาอยากจะเป็นไอดอลให้กับเด็กๆแถวบ้านของเขา เหมือนกับคนธรรมดาทั่วๆไปนะเขาไม่ได้เหลิงตัวเองเขาไม่ได้ยกยอปอปั้นตัวเองเหมือนกับตำนานคนอื่นแต่เขาอยากจะเป็นยามาลและสร้างเส้นทางการเดินของตัวเอง นี่คุณพ่อเขาก็พูดเอาไว้ค่อนข้างดีนะแต่อาจจะแบบเอิดไปหน่อยไอ้ที่บอกว่าทุกวันนี้ยังไม่ถึง 10% คือถ้ามึง 100% นี่มึงไม่แบบเป็นโคตรเทพเจ้าเลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไปหน่อยแต่เขาก็เข้าใจแหละคนเป็นพ่อนะ เขาก็อยากจะอวยลูกชายของเขานะครับอีกคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงบาร์ซ่านั่นก็คือเป๊ปกวาเดียโอล่านักข่าวไปถามบอกว่าเป๊ป เนี่ยคุณได้ดูไหมในเกมบาร์ซ่ากับอินเตอร์เป๊ปบอกว่าผมดูแล้วผมก็รู้สึกประทับใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นแฟนบอลบาร์ซ่าอย่างผมเนี่ยโอ้โหรู้สึกภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้เห็นในเกมนี้เหลือเกินแม้ว่าบาร์ซ่าจะไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ก็ตามเป๊ปบอกว่ามันน่าประหลาดใจจริงๆกับความยอดเยี่ยมในเกมนี้ต้องขอบคุณที่มีแมตช์แบบนี้ในรายการใหญ่ๆสนามแข่งเนี่ยมันไม่เคยจะมีที่ว่าง แล้วก็มันทำให้ธุรกิจฟุตบอลเนี่ยเติบโตขึ้นผมประทับใจรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกทั้ง2คู่แหละไม่ว่าจะเป็นคู่บาร์ซ่าอินเตอร์หรือว่าอาร์เซนอลเปแอสเชเพราะล้วนแล้วน่าเหลือเชื่อโดยเฉพาะแมตช์ในวันพุธก็คือเกมบาร์ซ่ากับอินเตอร์เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเล่นได้อย่างบาร์ซ่า มันไม่มีทางที่สนามจะว่างแฟนบอลเนี่ยจะให้ความสนใจแล้วก็อยากจะเข้าไปรับชมเกมการแข่งขันเราสามารถหากินกับธุรกิจฟุตบอลเนี่ยไปได้อีกยาวนานมันไม่สำคัญว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่มันคือความภาคภูมิใจของผู้คนที่ตกหลุมรักบาร์เซโลนาอย่างที่ผมเป็น อินเตอร์มิลานก็พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งพวกเขาเนี่ยน่าทึ่งเมื่อเปลี่ยนจากการตั้งรับเป็นลูกสวนกลับเร็ว อินซากี้คือโค้ชชั้นยอดเชื่อได้เลยว่าเลกที่2ในวันอังคาร จะยิ่งทวีความเข้มข้นทั้ง4ทีม นะที่ผ่านเข้ามาจนถึงรอบนี้เนี่ย คู่ควร ที่จะเป็นแชมป์ได้เหมือนกันทั้งสิ้น เดี๋ยวเป๊ปก็บอกว่าเขาก็รู้สึกภูมิใจนะกับสิ่งที่บาร์ซ่าแสดงให้เห็นในสนามแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนได้แชมป์เนี่ยก็เหมาะสมแล้วก็คู่ควรทั้ง4ทีมเลย นะครับคือเห็นแฟนบาร์ซ่าหลายคนแบบถอดใจแล้วขนาดอาร์เซนอลเขายังหวังเลยเขาแพ้มาด้วยนะเลกแรกอะแพ้คาบ้านเลยเลก2เขายังเชื่อว่าเขาจะบุกไปชนะเปเชได้แล้วทำไมเราที่เสมอมาด้วยรูปเกมที่ดีกว่า เราถึงต้องยอมอ่ะเราถึงต้องถอดใจสู้กันต่อครับมาขนาดนี้นี่ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว นะอ่ะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในวันอังคารเราจะเตะก่อนคู่เปเชอาร์เซนอลนะคู่นั้นเขาจะเตะวันพุธส่วนเราเนี่ยเตะวันอังคารนะครับ ชูสกุนเด้ครับก็ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีปัญหาการบาดเจ็บนะบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาซ้ายในระดับต่ำ นะเป็นการบาดเจ็บแบบเบาที่สุดเลยนะครับก็ตามข่าวบอกว่าน่าจะใช้เวลาในการพักฟื้นเนี่ยราว 2-3 สัปดาห์เท่ากับว่า กุนเด้ก็จะพลาดลงเล่นในเลกที่2กับอินเตอร์แน่ๆแล้วรวมไปถึงเอลกลาซิโก้กับเรอัลมาดริดในวันที่ 11 พฤษภาคมด้วยถามว่าเสียหายขนาดไหนก็ ผมว่าพอสมควรเลยครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยกุนเด้ก็เป็นตัวหลักในระบบของฮันซี่ฟลิกมาตลอด แล้วก็คนทดแทนนะก็จะต้องเป็นเอริกกาเซียหรือไม่ก็อาจจะเป็นโรนัลด์อาราโคที่เคยโยกไปเล่นเป็นแบ็คขวามาแล้วนะมันยังพอที่จะมีตัวแทนอยู่บ้าง นะครับก็กุนเด้เนี่ยเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความใน IG ของเขานี่ถือว่าเป็นอาการบาดเจ็บครั้งแรกของกุนเด้ในรอบโอ้โหหลายเดือนที่ผ่านมา ปีนี้เนี่ยเขาเจ็บครั้งแรกนะครับหรือถ้าย้อนกลับไปปีก่อนเนี่ยก็จำไม่ได้แล้วว่าครั้งสุดท้ายที่กุนเด้บาดเจ็บเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับเขาบอกว่าผมรู้สึกผิดหวังมากที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงเวลาที่สำคัญของฤดูกาล ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโอ้โหกำลังวางเดิมพันอยู่เลยแต่บางครั้ง หลายๆอย่างมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเรา ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าทีมจะทำหน้าที่ได้สำเร็จไม่ว่าใครจะอยู่ในสนามก็ตามขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนมันมีความหมายกับผมมากๆนะครับก็ถ้าเกิดเราเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จจริงๆนะมันจะเตะช่วง ต้นเดือนมิถุนายนกุนเด้ก็น่าจะฟิตกลับมาพร้อมที่จะลงสนามเป็นตัวจริงได้ นะอันนี้คือในกรณีที่เข้ารอบชิงนะ ต้องผ่านเลกที่2กับอินเตอร์ไปให้ได้ก่อนนะครับก็สู้ๆขอให้หายไวๆนะครับแต่คนที่กลับมาแล้วเมื่อเช้านี้โพสต์ลงไปในเพจและแฟนๆก็แบบสวีทสวาร์ทกันใหญ่ก็คืออเลฮันโด บัลเด้นะครับอันนี้คือภาพล่าสุดเลยก็กลับมาลงทำการฝึกซ้อมได้อย่างเต็ม session นะก็โหคือพอเห็นภาพแบบนี้แล้วเนี่ย ตัวหนาขึ้นจริงๆคือถ้าเปรียบกับเมื่อประมาณสักปี2ปีก่อนนะก็ มีการแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะทำให้ตัวเองมี ร่างกายที่แบบกำยำมากยิ่งขึ้นมันก็อาจจะเป็นผลดีกับเรื่องของการเบียด ปะทะการเข้ากระแทกใน การเล่นเกมรับนะซึ่งมันก็เป็นจุดที่บัลเด้เขาพยายามพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ก็คาบีมิเกลครับสายข่าวของอาร์สบอกว่าบัลเด้เนี่ยจะยังไม่พร้อม ในเกมลีกกับบายาโดลิดวันเสาร์นี้นะแต่จะกลับมาเป็นตัวจริงแน่นอนในเกมกับอินเตอร์มิลานเลก2วันอังคาร อ่ะก็เราไม่ต้องปวดหัวกับเคลาดมาตินแล้วนะก็จะใช้งานบัลเด้ประจำการทางฝั่งซ้ายเพราะว่าหนักนะ คือฟูลแบ็กขวาของอินเตอร์เขาเป็นดุมฟรีไงแล้วเขาตัวใหญ่นะเขาเบียดปะทะแล้วมีความเร็วด้วยมันก็อาจจะต้องเอาคนที่มี speed ทัดเทียมกันในการรับมือนะก็หวังว่าการกลับมาของบัลเด้จะทำให้เกมทางฝั่งซ้ายของเราอ่ะ มีเกมรับที่ดีขึ้น นะเพราะอินเตอร์เนี่ยบุกมาทีไรนี่ขึ้นเกมทางฝั่งขวาหรือว่าทางซ้ายของเราตลอดเลย นะครับ ในขณะที่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยหลายคนก็ นะ อยากให้เลวานกลับมาแต่พอมีเลวานอยู่นะก็แบบโอ้บ่น <laughs> มันก็คือตัวหลักคนหนึ่งนะครับมีเอาไว้มันก็ดีกว่าไม่มี นะในเกมกับอินเตอร์เลกที่2ผมอ้างอิงจากทางเฮเลนาคอนเดสเอดูแล้วกันผู้สื่อข่าวสาวของกันเนนาโกเปนะครับเธอบอกว่าเลวานเนี่ยน่าจะมีการตรวจเช็คความพร้อมอีกครั้งหนึ่ง นะช่วงประมาณวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะเพื่อ confirm ว่าเขาเนี่ยจะสามารถลงเล่นได้หรือเปล่า อย่างน้อยความคาดหวังของบาร์ซ่าคือมีเลวานเนี่ย เป็นตัวสำรอง ในเกมกับอินเตอร์ อาจจะยังเร็วเกินไปที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะเพราะว่าเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาถ้าเกิดว่าไปฝืนใช้งานเร็วจนเกินไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบนะทำให้บาดเจ็บซ้ำไปอีกแล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งคือตอนนี้ในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่น ในตัวของเฟรันตอเรสเพิ่มขึ้นระดับหนึ่งด้วยนะครับหลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเฟรันก็ ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง นะครับก็เลยทำให้ฮันซี่ฟิกเนี่ยไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเข็นเลวานลง ถ้ามันมีความเสี่ยงนะก็คือจะให้พักไปอย่างเต็มที่แล้วก็พร้อมเมื่อไหร่ฟิตเมื่อไหร่ก็ค่อยเปลี่ยนลงมาเราอาจจะได้เห็นเลวานลงสนามสักนาทีที่ 60-70 ของเกมนะลงมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมลงมาเป็นตัวแก้เกมให้กับฮันซี่ฟิกก็เป็นไปได้ นะครับ ก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีแหละนะแล้วก็ มาร์กกาซาโดครับมีภาพกลับมา ลงซ้อมได้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการซ้อมเดี่ยวนะอาจจะต้องใช้ระยะเวลาอีกสักพักใหญ่ๆเลย ก็ไม่รู้ว่าจะทันในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้หรือเปล่า นะก็ แต่ต่อให้กลับมาโอกาสที่จะ เป็นตัวจริงเลยทันที ผมว่าก็คงยาก นะอย่างมากที่สุดก็มาเป็นแบบตัว rotation เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมิดฟิลด์คู่กลางเปรดี้กับแฟรงกี้เดยองกำลังทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสุดยอดนะเล่นเข้าขากันเป็นตัวหลัก แล้วก็ฮันซี่ฟลิกก็ดูเหมือนจะประทับใจแฟรงกี้เดยอง ด้วยนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะเพราะว่ามันอาจจะมีช่วงที่เราต้อง rotation เพื่อรักษาความสดของนักเตะไปในตัว นะอ่ะนี่คือเรื่องของ สภาพแต่ละคนนะทีนี้มีอันนึงที่เก็บมาฝากกัน อันนี้ดีครับ คือหลังเกมเนี่ยตอนที่ผมไลฟ์แล้วก็วิจารณ์กันนะว่าประตูที่เสียอย่างลูกแรกเนี่ยก็อาจจะโทษแนวรับ นะที่ปล่อยให้มากุสตูรามยิงง่ายๆ ยิงไขว้เข้าไปนะอินิโกมาติเนสไปลื่นล้ม แล้วก็ประตูที่2เนี่ย ผมเห็นมีกูรูมีตำนานออกมาวิจารณ์อย่างริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยบอกว่าทำไมเปดี้ถึงไม่เอาตัวเข้าแลกเลยนะหลบทำไมถ้าจะเจ็บก็ต้องยอมเจ็บลูกนั้นน่ะควรจะเข้าไปประกบดุมฟรี นะ ก็ อีกหนึ่งคนที่เห็นว่า เขาต้องรับผิดชอบกับการเสียประตูนี้ด้วยก็คือวอยเชคเชสนี่นะครับเพื่อนเราไปย้อนดูประตูที่2ที่บาร์ซ่าเสียนะคือเชสนี่ก็เหมือนกับมีความผวาแล้วก็ไม่ได้แบบออกมาตัดบอลไม่ได้ออกมาชกบอลนะคือมันมีภาพนี้เป็นคลิปอะมันจะมีกล้องที่ เขาติดตั้งเอาไว้ตรงอุโมงค์นักเตะ นะคอยจับภาพอะไรอย่างเงี้ย กับ ผู้สนับสนุนนะครับมันก็มีคลิปอันเนี้ยเผยแพร่ออกมาว่าเชสนี่เนี่ยได้มีการไปพูดคุยกับมาริโอ เช็กซี่นะครับที่เป็น ทีมสตาฟโค้ชของฝั่งอินเตอร์มิลานเนี่ย เขาอธิบายให้ฟังว่าประตูที่2ที่บาร์ซ่าเสียก็ นับว่าเป็นความผิดพลาดของตัวเขาเหมือนกันนะที่แบบไม่ได้ออกมาตัดบอลในจังหวะที่ถูกต้องคือถามว่าทำไมถึงต้องไปคุยกับสตาฟของฝั่งอินเตอร์ นะคืออย่างแรก ที่ผมไปฟังจากอ่านจากสื่อนะสองคนนี้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเพราะว่าเชสนี่เคยอยู่ยูเว่เคยค้าแข้งในอิตาลีใช่ไหมเคยอยู่โรม่าก็ พบเจอกับเซ็กซี่อยู่แล้วรู้จักกันนะแล้วก็เหมือนกับ เขาก็เคยได้รับความรู้จากตัวของสตาฟคนนี้นะพอแบบเจอกันเขาก็คงแบบพูดคุยกันแล้วว่าเนี่ย ผมก็แบบพลาดอย่างนี้อย่างนี้นะเคยแบบอาจจะมีคำแนะนำอะไรให้กับผมไหม นะสื่อบอกก็เชสนี่ก็คงแบบไปขอคำแนะนำ นะจากสตาฟของอินเตอร์ นี่ นะคือผมว่าแกก็รับผิดชอบความผิดพลาดของตัวเองนะจุดนี้ก็ขอชื่นชมนี่ก็เป็นภาพที่เก็บมาฝาก นะครับ อ่ะนั่นคือควันหลงของ UCL เดี๋ยวเราว่ากันต่อในเกมเลข2เรามาดูเรื่องของตลาดซื้อขายนะก็มาคัสแรดฟอร์ดนะครับข้อมูลจาก iNews นะเป็นสื่อเจ้าหนึ่งของฝั่งอังกฤษนะครับโดยผู้สื่อข่าวพีทฮอลล์นะบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยยังอยากได้แรดฟอร์ดอยู่แต่ไม่ต้องการจ่ายค่าตัวตามที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยตั้งเอาไว้ 40 ล้านปอนด์นะครับตีเป็นเงินยูโรเนี่ยก็ประมาณสัก 48 ล้านยูโรเกือบๆ 50 ล้านนะบาร์ซ่ามองว่าแพงเกินสูงเกินไปและดีลนี้ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ นะเป็นการยืมตัวสถานเดียวเท่านั้นก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ นะครับตัวแรดฟอร์ดเขาพร้อมที่จะลดค่าเหนื่อยนะสื่อบอกว่าเขายินดีลดค่าเหนื่อยลงมาเพื่อให้ตัวเองได้ย้ายทีมแล้วก็ดูเหมือนว่าฝั่งของวิลล่าเขาก็จะต่อรองค่าตัวกับแมนยูเหมือนกันถ้าดีลกับวิลล่ามันล่ม นะก็ไม่แน่บาร์ซ่าอาจจะแบบมีการติดต่อขอยืมตัวนะครับพอแรดฟอร์ดก็เล่นได้หลายบทบาทเล่นซ้ายเล่นขวาเล่นกองหน้าได้ก็เอามาเป็น backup อีกคนนึงคืออเล็กซ์กิลมาโดแต่ข่าวนี้ต้องกรองนิดนึงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแหล่งข่าวเนี่ยมาจากโตโดฟิชาเคส บอกว่าบาร์ซ่านะจะ ขอต่อค่าตัวกับเลเวอร์คูเซ่นครับ เนื่องจากรู้ดีว่านักเตะเนี่ยอยากย้ายแล้วว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้มาแบบฟรีๆนะบาร์ซ่าก็ตั้งเอาไว้ที่ประมาณสัก15ถึง20ล้านยูโรถ้าเกิดได้ราคานี้เนี่ยก็น่าสนใจ นะครับตอนแรกมีข่าวบอกว่าเลเวอร์ตั้งเอาไว้40ได้มาฟรีนะแต่ตั้งเอาไว้40บาร์ซ่าไม่พร้อมจ่ายนะถ้าเกิดว่าลดลงมาให้หน่อยเนี่ยก็อาจจะยินดีที่จะพูดคุยด้วยนะกิลมาโดก็เล่นตำแหน่ง แบ็กซ้ายนะครับถ้ามาเนี่ยก็อาจจะมาแทนที่ของเคราร์ดมาตินมาแย่งตำแหน่งกับอเลฮันโดบัลเดนะก็ถือว่าเป็นตัวประสบการณ์ครับอายุ29ปีแต่จะ work หรือเปล่า อันนี้ผมตอบไม่ได้ คือมีข่าวจะกลับมาตั้งแต่ตอนเป็น หนุ่มๆอ่ะตอน23 24อ่ะแต่ว่าก็ไม่เกิดขึ้นสักที นะจนตอนนี้29แล้วก็วนเวียนกลับมามีข่าวด้วยกันอีกรอบหนึ่ง นะโรนัลด์อาราโคนะครับจับตาดูนะก็ไม่ใช่แค่บาเยิร์นครับที่จะกลับมาร่วมวงล่านะสื่อบอกมีเชลซีมียูเวนตุสทีมเดิมด้วยนะจะเข้ามา แย่งชิงตัวอาราโคเหมือนกันพอสื่อมัน กระแสมันตีแบบนี้แล้วผมก็เริ่มแบบ รู้สึกว่าไม่แน่อาราโคมันก็อาจจะย้ายเหมือนกันนะ คือผมว่าถ้าสมมตินะได้แชมป์ UCL ขึ้นมาอาจจะไม่ย้าย น้องมันอาจจะมองว่าโหอยู่บาร์ซ่าแล้วมันมีอนาคตว่ะมันได้แบบระดับลุ้นแชมป์ UCL เลยอ่ะก็อาจจะแบบเลือกอยู่ต่อแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองแต่ถ้าเกิดว่าล้มเหลวไม่ได้ UCL ได้แค่ลาลิก้าเพิ่มอีกสักถ้วยหนึ่งเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะย้ายเหมือนกัน นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากวันนี้ครบถ้วนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกเจ้านะครับ HMD โทรศัพท์มือถือ EBC Financial Broker นะแล้วก็ร้านดูแลรถยนต์กับตัน Watch and Garage นะครับแล้วก็ประกันจากคุณแมนด้วยนะส่วนเจ๊นันวันนี้มีประชาสัมพันธ์นะครับคือเพจเนี่ยมีปัญหาใครที่เติมเกมเนี่ยอย่าเพิ่งไป search ใน Facebook นะเดี๋ยวไปเจอเพจปลอมให้ add ไลน์นะครับเจ๊นันเกมมิ่งเนี่ยตามนี้เลยนะผู้ติดตามในไลน์เนี่ยมีประมาณ 40,000 คนนะใครจะเติมเกมใครจะติดต่อหาเจนันเนี่ยสแกน QR code ที่ขึ้นบนจอได้เลยนะครับก็ฝากนะเจนันฝากมาบอกเอาไว้นะกำลังแก้ปัญหาเรื่องเพจอยู่เสียดายนะคนติดตามเกือบแสนแล้วอะเพจเก่าเจนัน 200,000 กว่าปลิวโอ้โหเห็นใจเลยอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ